มีเนื้อเหลือจากเมื่อวานผมก็คิดอยู่นานทำอะไรกินดี วัตถุดิบในตู้ที่มีผมก็พอดีที่จะทำพร่าเนื้อ ของเหลือนั้นก็ยังมีค่าผมก็เลยจัดเอามาสร้างเมนูใหม่ หั่นหอมพริกกระเทียมเข้าใส่ ซอยใบมะกรูดและลูดใบสะระแหน่ ของแท้ก็ต้องมีข้าวคั่วก็อย่าใส่มั่วๆเดี๋ยวมันกินไม่ได้ ใส่น้ำปลามะนาวนิดหน่อยแล้วค่อยใส่ผงนัวอีกนิด ผมคิดว่ามันขาดอะไรอ๋อลืมหั่นแตงใส่หั่นตะไคร้เพิ่ม เติมของสำคัญที่มีนั่นก็คือสิ่งที่ผมขาดไม่ได้ เมนูมีให้ทำมากมายมีให้กินหลากหลายตามวัฒนธรรม ต้มยำตำผัดแกงทอดผมมีตลอดไปจนถึงปิ้งย่าง อยากให้ผมทำอะไรบ้างเม้นบอกข้างล่างครับ เดี๋ยวผมจัดให้